เราจะต้องเดินไปที่จอดรถนะคะ เพราะว่า ตรงหน้าหาดเนี่ยไม่มีที่จอด เราไปจอดไกลมาก ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเดินผ่านทางนี้ไปเป็น ตลาดนะคะ ทั้งสองข้างทางเต็มไปด้วยร้านค้า มีของกินด้วย มีเสื้อผ้าขายด้วย คนเดินก็ ชิลๆใส่กางเกงขาสั้นบ้าง เสื้อ ยืดแบบบางๆ เสื้อกล้ามบ้าง ได้อารมณ์ ชายหาดนะคะ ของกินก็จะมี หลายอย่าง อันนี้ที่เขากำลังกินกันอยู่คือกอลกัปป้านะคะ หรือปานิปุรี มีขายทุกที่ โมโม่ก็มีขายนะคะ ร้านเหล้า ร้านเบียร์ ผับ จะเห็นมีร้านแทททูคือร้านสักนะคะ มีเยอะเลย คือไม่ใช่ว่าคนอินเดียชอบสักนะคะ คนต่างชาติชอบสัก เขาก็เลยจัดหามาบริการ เสื้อผ้าชายหาดนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อยืดที่เขาพิมพ์ว่า I love Goa อันนี้ก็จะมีขายด้วย ราคาก็แล้วแต่เนื้อผ้านะคะ แล้วแต่ร้านจะว่ากันไป เขาเอาของ โรงงานนี้มาขาย ขายราคาเท่าไหร่ เนื้อผ้าดีหน่อยก็แพงหน่อย แต่ว่าที่เหม่งซื้อมาก็จะประมาณตัวละ 500 รูปีนะคะ ใครชอบกินชัวร์ม่า หรือที่บ้านเราเรียกเคบับก็มีขายค่ะ ทั่วๆไปก็จะเป็นสินค้า ที่มีขายตามชายทะเลนะคะ นอกจากของกินแล้ว ตอนนี้เริ่มมืด ร้านค้าต่างๆเขาก็จะเปิดไฟ ร้านที่นี่ ส่วนใหญ่จะจัดร้านสวยงามนะคะ น่านั่ง เบียร์สดก็มีค่ะ นี่ นึกถึงสมัยก่อน สมัยยังดื่มอยู่ ชอบมากเบียร์สด ตอนนี้เลิกแล้วนะคะ ล้างมือ สปาฟิตก็มีค่ะ ร้านน้ำอ้อยก็มี
Kena ha.
ซีฟู้ดไม่ต้องพูดนะคะ บ้านเรา ชายทะเลมีซีฟู้ดที่นี่ก็มีเหมือนกันค่ะ ไม่ต่างกันเลย แต่ว่าด้วยความที่ที่บ้านไม่เห็นเขาไม่กินกันนะคะ ก็ ไม่รู้ว่า จะเข้าร้านไปแล้วก็ไปสั่งซีฟู้ดมาถ่ายรูปมันก็ไกลอยู่เนาะไม่กิน แต่ว่าหลักๆเลยคนที่นี่ก็กินปลานะคะ ที่จอดรถไกลมากเดินยังไม่ถึงสักที แต่หมดถนนเส้นนี้ก็ถึงแล้วนะคะ เราก็จะนั่งรถกลับบ้านกัน กลับรีสอร์ทกัน แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ